สวัสดีครับผมรีวิวเกษตรยุคใหม่ครับผมมาครับ การจำศีลหอย อี พี สองนะครับผมคือขั้นตอน ที่สองแล้วก็คือขั้นตอนที่สามรวมกันเลยนะครับ นี่คือขั้นตอนที่สองครับผมเปิดกล่องครับ หลังจากที่เราทำการจำศีลหอยนะครับ เมื่อวานนะครับตอนเที่ยงครับผม อ่าครับเราก็เปิดก่อนครับผมเปิดออกครับเพื่อเช็คหอยครับ คืนแรกวันแรกนะครับฟางก็จะมีชื้นๆเปียกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาคายน้ำ ไอน้ำก็จะออกมานะครับนี่ครับผม นี่ครับเขาก็จะคายพวกขี้พวกอะไรออกหมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เขาก็จะปิดฝาอย่างสนิทครับผมนี่ ก็จะ เรียงเลยนะครับผม เรียงเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับผม ทำไมถึงสองคืนนะครับเพราะว่าถ้าตัวไหนมันตายก็จะมีกลิ่นวันที่สามนั่นเองครับ นี่ครับผม ฝาก็จะปิดสนิทอย่างนี้นะครับผม ชัดเจนไหมครับนี่ครับ เราก็จับการเปลี่ยนถ่ายนะครับเปลี่ยนถ่ายเรียงใหม่นะครับ นี่ครับเขาก็จะคายพวกเศษขี้ออกมาเห็นไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นอาชีพของเราครับผมเปื้อนหน่อยสกปรกหน่อยไม่เป็นไรนะครับ มันล้างออกได้ครับถ้าใจคนสกปรกล้างยากครับผม ผมทำอาชีพนี้ก็อยากให้ทุกท่านมีอาชีพแล้วก็ทุกขั้นตอนนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงหอย เพื่อจะได้จัดส่งลูกค้าง่ายๆครับผม คือส่วนมากคนที่กังวลก็คือเลี้ยงแล้วเราจะส่งยังไง เพื่อไม่ให้ของเสียหายเพื่อไม่ให้หอยตายนะครับนี่ครับผมเขาก็จะขี้ออกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ที่สั่งเข้ามาใจเย็นๆนะครับ คือเราทำตามขั้นตอนให้เลยนะครับเพื่อให้หอยมันผ่านครับผม นี่เลยครับ นี่เขาก็จะขี้ออกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาจำศีลเขากินอะไรเข้าไปเขาก็จะขี้ออก แล้วก็จับมาเรียงครับผม จับมาเรียงนะครับ นี่ครับผม จับมาเรียงนะครับ จับมาเรียงเปลี่ยนถ่ายนะครับ นี่ครับขี้มัน นี่นะครับ จับมา เรียงแล้วก็ใช้ฟางที่แห้งสนิทนะครับเข้าไปใหม่ครับผม เพราะว่าฟางตัวนี้มันเปียกหมดแล้วครับเห็นไหมครับ มันก็จะชื้นครับเราต้องเปลี่ยนออกทำไมถึงสองคืนสามวันครับ วันที่สามเราถึงจะค่อยส่งได้ก็เพราะว่าแบบนี้ครับ ถ้าตัวไหนมันไม่ผ่านมันตายนะครับเกิดการเสียหายมันก็จะมีกลิ่น วันที่สามครับสองคืนสามวันวันที่สามมันถึงจะมีกลิ่นเราถึงจะแพ็คของได้นะครับ นี่ครับทั้งเชอรี่สีทองแล้วก็ทองเปลือกสนิมนะครับ จากใจฟาร์มจริงๆก็อยากให้เลี้ยงทั้งสองนะครับ ต้นทองช่วยพ่อเหรอ ฮะ นี่นะครับเราก็จะเปลี่ยนถ่ายออกอย่างนี้นะครับผมอ่าครับผม เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวข้ามไปเป็นคลิปที่สามเลยนะครับผม เลี้ยงให้มันได้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับเมื่อวานที่พาเลี้ยงนะครับ หลังจากที่เรา ถ่ายออกนะครับดูครับผมก็มีแต่ของเสียนะครับที่เขาขับออกนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับเขาจะขับของเสียออกจากตัวเขาให้หมดนะครับดูมือครับ เปื้อนหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ หอยเขากินพืชเขาสะอาดครับผม นี่ก็จะเป็นฟางที่เราแพ็คเมื่อวานนะครับ มาครับวันนี้เราก็จะเปลี่ยนฟางใหม่ครับตัวนี้ก็จะมีตื่นอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาก็นอนหลับอีกครับ เพราะว่าเขาขับของเสียออกหมดแล้วครับอ่าครับ ก็ฟางนะครับผมฟาง สั่นออกนะครับ สั่นออก เผื่อมีแมลงเผื่อมีอะไรนะครับ เผื่อเขาเข้าไปอยู่ในตัวหอยครับอันนี้หอยก็จะตายนะครับ ผมก็สั่นกองไว้แล้วครับรอบหนึ่งครับ อ่าครับผม พรุ่งนี้เช้าเป็นเช้าวันที่สามนะครับสองคืนนะครับ สองคืนเราก็มาเทสถามว่าส่งได้ไหมถ้าด่วนจริงๆก็ส่งได้ครับ แต่ว่าเผื่อมันมีตัวเสียหายเราจะไม่รู้นะครับ ผมถึงแนะนำให้เป็นสองคืนสามวันนะครับเพราะว่าเช้าวันที่สามเราก็จะมาเช็คกลิ่นครับ ถ้าตัวไหนที่เขาเสียหายหรือเกิดมีการตายก็จะมีกลิ่นนั่นเองครับผมตัวนั้นเราก็จะคัดออกนะครับ เราก็จะไม่ส่ง นั่นเองครับเพราะว่าส่งไปก็เสียหายนะครับเสียชื่อฟาร์มเราอีกครับผมแต่ว่า ให้มันพยายามเสียน้อยที่สุดนะครับเสียหายน้อยที่สุดครับผม นี่นะครับ โอเคครับผม มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันเช้าวันที่สาม สองคืน สองคืนนะครับสองคืนกับอีกสามวันเช้าวันที่สามคือแพ็คส่งได้เลยครับ เขาขับของเสียออกเลยนะครับผม ชม ตามขั้นตอนคลิปนะครับอย่าข้ามขั้นนะครับ ย้ำอย่าข้ามขั้นนะครับถ้าอยากได้วิชาความรู้วิชาชีพนะครับ เพราะว่าผมก็ ศึกษามาเหมือนกันครับผมเกิดความบังเอิญครับว่าทำไมถึงอัดฟาง แต่ก่อนผมก็ ทำเป็นดินนั่นแหละครับ แต่ว่ามันพูดง่ายๆว่าข้อดีของดินก็มีข้อเสียของดินก็มี คือมันดินเราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อ ราหรือมีเชื้อโรคต่างๆปะปนมานะครับ พอมันเข้าสู่ตัวหอยโดยตรงนั่นแหละครับทำให้หอยป่วยแล้วก็หอยตายง่ายนะครับ อันนี้สูตรของรีวิวเกษตรยุคใหม่นะครับผมฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์อุบลราชธานีนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า นะครับผมเพจก็ฟาร์มหอยทอง โสภาพันธ์นะครับผมอ่าครับผมผมก็จะทำการปิดนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ มาเช็คกันอีกทีนะครับว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับเขาก็จะแห้งสนิทก็จะไม่มีขี้แบบนี้แล้วนะครับผม นี่ครับผมนี่คือของเสียที่เขาขับถ่ายมานั่นนะครับนี่ครับ พวกแหนแดงพวกสาหร่ายที่เราให้อาหารให้เขากินนั่นนะครับเขาจะขับออกก่อนครับคืนแรก ก็จะทำให้ฟางมีความชื้นแล้วก็เปียกนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนออกก็จะเกิดเป็นเชื้อราก็จะทำให้เขาตายนั่นเองครับ เราต้องเปลี่ยนออกครับตัวที่มันเปียกแล้วก็ใส่ฟางตัวที่มันแห้งเข้าไปครับผมอ่ะครับพี่น้องมาลุ้นกันตอนเช้าพรุ่งนี้ครับผม เป็นเช้าวันที่สามนะครับ นี่ครับผม ก็มีการแพ็ค พ่อแม่พันธุ์แล้วก็ไข่หอยแล้วก็พ่อแม่พันธุ์นะครับ พร้อมกำลังจะแพ็คไข่หอยเพิ่มให้ลูกค้าอีกนะครับผม นี่คือหอยที่เราจำศีลไว้นะครับ สองคืนกับอีกสามวันครับผมมาครับมาลุ้นกันครับผม ลุ้นกันครับ นี่นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ โอเคไหม ดูกันครับ โอเคครับผมสนิทนะครับดูนะครับ โฟกัสไหมครับ แห้งสนิทนะครับ นี่ครับผม แห้งสนิทนะครับ นี่นะครับทุกตัวเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่แห้งครับแต่ก็จะแห้งสนิท โอเคครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับพร้อมส่งลูกค้าได้เลยครับ นำขั้นตอนวิธีนี้ไปใช้นะครับผม นี่ครับผมกล้องโฟกัสหน่อยครับ นี่ครับผม นำวิธีนี้ไปใช้กันเลยนะครับ นี่ครับผมแห้งสนิทเลยนะครับ แห้งสนิทเลยนะครับ นี่ครับผม ดูครับเปลือกแห้งครับฝาแห้งครับผม นี่ก็เขาจะขับถ่ายออกหมดได้แล้วครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับนำขั้นตอนการจำศีลหอยแบบนี้นะครับไปทำครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ช่องรีวิวเกษตรยุคใหม่นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปกรุณากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับผมขอบคุณจากใจทุกท่านครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งหอยและไข่มาก็รอตามคิวนะครับจัดให้ได้ทุกท่านครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับ